เยาวชนรายนี้ถูกดำเนินคดีอาญารวมสองคดี คดีที่หนึ่ง ข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย และร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร เหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคดีที่สอง ข้อหาใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการกระทำความผิดในคดีอาญาทุกคดีนั้น จะเริ่มต้นด้วยขั้นตอนจัดทำแบบข้อมูลรับตัว คปศูนย์หนึ่ง สอบถามปากคำเด็กหรือเยาวชน และบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ตามแบบสัมภาษณ์ อาร์ แอนด์ เอ็น คปศูนย์สอง พร้อมทั้งลงระบบสารสนเทศ และสรุปผลการประเมินความเสี่ยงและความจำเป็น คปศูนย์สาม แม้เยาวชนรายนี้ถูกดำเนินคดีเป็นครั้งที่สองในข้อหาลักษณะเดิม หากแต่การกระทำความผิดในครั้งแรกนั้น เยาวชนรายงานตัวต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐม เข้ารับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู รับคำปรึกษาแนะนำ และเข้าร่วมกิจกรรมบำบัด หรือกิจกรรมทางเลือก ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคหนึ่งครบถ้วนแล้วและศาลมีคำสั่งยุติคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนการถูกดำเนินคดีในครั้งนี้ เยาวชนสำนึกและรู้ถึงผลกระทบของการกระทำผิด ในเรื่องของการลงมือทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ โดยเยาวชนพร้อมเข้ารับการแก้ไขบำบัดความประพฤติซึ่งเยาวชนพร้อมที่จะกลับตนเป็นคนดี และไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีก อีกทั้งผู้ปกครองให้คำมั่นว่าจะใช้มาตรการดูแลเยาวชนที่เข้มงวดมากกว่าเดิม และยินยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหาย และมีการพิจารณาผลประเมินความเสี่ยงและความจำเป็นในการกระทำผิดซ้ำอยู่ในระดับปานกลางไม่มีปัญหาพิเศษก็จะมีการจัดทำหนังสือแสดงความยินยอมของเยาวชนในการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู และด้วยการสอบถามปากคำผู้เสียหายในคดีนี้ เป็นการให้ความยินยอมแบบมีเงื่อนไขบังคับก่อน จึงได้มีการจัดทำหนังสือแสดงความยินยอมของผู้เสียหายในการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูไว้หากแม้ฝ่ายเยาวชนรายดังกล่าวสามารถที่จะชดใช้ค่าเสียหายตามที่ผู้เสียหายเรียกร้องได้ และเมื่อพิจารณาผลการประเมินความเสี่ยงและความจำเป็นดังกล่าวข้างต้น ประกอบกับแบบรายงานการประเมินสภาวะสุขภาพจิต จว ศูนย์หนึ่ง แบบสัมภาษณ์ทางสังคมสงเคราะห์เบื้องต้น สค ศูนย์หนึ่ง เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขมาตรา แปดสิบหก พนักงานคุมประพฤติ นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ ประชุมพิจารณาตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ตามหลักวิชาชีพ จนมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรนำคดีเข้าสู่กระบวนการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามมาตรการพิเศษ จากนั้นพนักงานคุมประพฤติเสนอผู้อำนวยการเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรนำคดีเข้าสู่กระบวนการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามมาตรการพิเศษ ซึ่งเยาวชนรายนี้ผู้อำนวยการลงความเห็นสมควรนำคดีเข้าสู่กระบวนการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามมาตรการพิเศษ ก่อนที่พนักงานคุมประพฤติจะจัดทำหนังสือแจ้งการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้แก่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐม และพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบทราบเพื่อแจ้งให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบพิจารณาดำเนินการตามมาตรา แปดสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พอศอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อไป จากนั้นพนักงานคุมประพฤติจัดทำบันทึกข้อความขออนุมัติจัดประชุมตามมาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาโดยการระบุชื่อและที่อยู่ผู้เข้าร่วมประชุมเสนอผ่านหัวหน้าส่วนคดีและผู้อำนวยการเพื่อให้พนักงานธุรการจัดทำหนังสือเชิญประชุมต่อไป ผู้ประสานการประชุมเป็นผู้เตรียมและดำเนินการประชุมจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู พนักงานคุมประพฤติจัดเตรียมรายงานข้อเท็จจริงสำหรับใช้ในการประชุมจัดทำแผนให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมเยาวชนรายนี้ ได้แก่ เยาวชน บิดามารดา ผู้เสียหาย นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ พนักงานคุมประพฤติ พนักงานอัยการ ผู้อำนวยการสถานพินิจ พนักงานสอบสวน และผู้นำชุมชน จากนั้นผู้ประสานการประชุมจะให้พนักงานสอบสวนกล่าวถึงพฤติการคดีเพื่อให้เยาวชนยืนยันข้อเท็จจริงก่อนที่จะให้เยาวชนกล่าวถึงผลกระทบที่ได้รับจากการถูกดำเนินคดีนี้ และในส่วนของผู้เสียหายให้กล่าวถึงผลกระทบที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งผู้เสียหายในคดีนี้นอกจากได้รับบาดเจ็บทางด้านร่างกายแล้วยังส่งผลให้ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจถึงขั้นต้องเข้าพบจิตแพทย์ด้วย ถึงอย่างนั้น เมื่อฝ่ายเยาวชนได้แสดงถึงความสำนึกและกล่าวขอโทษผู้เสียหายด้วยความจริงใจ ผู้เสียหายจึงไม่ประสงค์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายตามจำนวนที่แจ้งไว้ ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงเกินกว่าฝ่ายเยาวชนจะเยียวยาความเสียหายได้ โดยผู้เสียหายประสงค์เรียกร้องเพียงค่ารักษาพยาบาลเท่านั้น เพื่อเห็นแก่บิดามารดาและอนาคตทางด้านการศึกษาของเยาวชน จากนั้นผู้ประสานการประชุมได้สรุปแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ซึ่งแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูของเยาวชนรายนี้ได้รับความเห็นชอบจากผู้เข้าร่วมประชุมทุกคน ก่อนที่จะให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนลงนามในสรุปแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมให้พนักงานคุมประพฤติเจ้าของสำนวนจัดทำรายงานข้อเท็จจริงตามแบบฟอร์มมาตรา แปดสิบหก พร้อมแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเสนอผู้อำนวยการพิจารณาลงนาม ก่อนจัดส่งแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและเอกสารที่เกี่ยวข้องถึงพนักงานอัยการเพื่อพิจารณา จากนั้นรอรับหนังสือให้ความเห็นชอบจากพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาสั่งการ เมื่อได้รับหนังสือสั่งการเห็นชอบจากพนักงานอัยการแล้ว พนักงานคุมประพฤติจะดำเนินการแจ้งเยาวชนปฏิบัติตามแผนทันที ด้วยการออกใบนัดหมายและใบบริการสังคม ให้เยาวชนมาพร้อมผู้ปกครองเพื่อรายงานตัว ซึ่งเยาวชนรายนี้จัดให้มีการทำบริการสังคมที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐมทุกครั้งที่มารายงานตัวเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เยาวชน และในระหว่างที่เยาวชนปฏิบัติตามแผน พนักงานคุมประพฤติจะรายงานศาลถึงการจัดทำแผนดังกล่าวว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ภายหลังจากติดตามการปฏิบัติตามแผนครบถ้วนแล้ว พนักงานคุมประพฤติจะจัดทำบันทึกข้อความรายงานผลการปฏิบัติตามแผนถึงผู้อำนวยการ และทำหนังสือรายงานผลการปฏิบัติตามแผนถึงพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาสั่งไม่ฟ้อง และเมื่อได้รับหนังสือแจ้งคำสั่งไม่ฟ้องจากพนักงานอัยการแล้ว พนักงานคุมประพฤติจะจัดทำหนังสือแจ้งคำสั่งไม่ฟ้องถึงศาล พนักงานสอบสวน และแจ้งเด็กและผู้ปกครอง ทราบก่อนที่จะจัดส่งหนังสือให้ศาลหรือพนักงานสอบสวนส่งประวัติเยาวชนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับทะเบียนประวัติของเยาวชนต่อไป